แนมบ่เห็นโอ้ยตายห่าเลยนี่ ดำๆว่ามัน ขี้หมา เกือบมันเหยียบตายลากเลยนี่ นี่ เฮ้ย <coughs> มึงเนี่ยเต่าออกมาไสนี่ เต่านี่
โอ้ เอาเลย
แล้วมั่วมันเหยียบ มอไซค์ไปหันก็บ่เห็นเลย
เห็นอยู่หม้องใด
นี่ มาแม่นอัน ว่าไม่ยังดำๆว่าแม่นอันนั้นเกือบมันเหยียบเลย
จอดที่นี่ติ
เออ
มาหาเอาเมืองเลขด้วยเหรอ มันบ่
เออ มาตะหนองเบิ่งเลข เบิ่งเลขหยังวะ เอาเบิ่งตาดี เขาเบิ่งใส่มัน มันขึ้นมาจากหนองมันครับ แม่นบ่
แม่น ฝนตกแล้วมันขึ้นเนาะ
เออ
เลยเต่าบอกเลขให้โชว์ว่ามันออกทะเบียนรถเนาะ
บ่อยากออกกล้องบ่ได้ต้องงงไหม
เดี๋ยวใส่มัน
เอาไปปล่อย เอาไปปล่อย เบิ่งเอาเลขได้พี่น้อง เอา เห็นบ่นี่ เอา เห็นบ่
ใส่มันขึ้นมาแต่ฝั่งพุ่น ที่ข้ามไป